เชลซีภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์เริ่มต้นได้ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเลยครับเพราะทำได้เพียงเปิดบ้านเจ๊ากับเรดบูลซาบวกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึก ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองโดยทัพสิงห์บลูออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากราฮิมสเตอร์ลิงแต่ก็มาโดนตีเสมอในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายจากการที่เก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับส่งผลเหลือเกินสำหรับเชลซีโดยเฉพาะโอกาสเข้ารอบที่มันไม่ได้สดใสใช้ไรอีกต่อไปแล้วนอกจากนี้ยังมีประเด็นในเกมให้พูดถึงตามมาด้วยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างขอเวลาคลิปนี้ครับการคุมทีมนัดแรกของเกรแฮมพอตเตอร์ก็เอาใจท่านประธานทอตโบลี่ทันทีด้วยการจัดแผน สี่ สี่ สาม เอ้ย สี่ สาม สาม แหม ท่านประธานอยากเห็นก็จัดให้ครับให้โอบาเมยองยืนเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยราฮิมสเตอร์ลิงและก็เมสันเมาส์ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับพอตเตอร์เลือกใช้เซซ่าอัสปิลกูเอตาหุบเข้ามายืนจับคู่กับเตียโกซินวาส่วนคาริดูคูลิบาลีหรือเวสลีย์โฟฟาน่านะครับกองหลังค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านเป็นแค่สำรองหลังจากที่เราได้ดูเกมเต็ม เก้าสิบ นาทีนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นระบบแบบยืดหยุ่นมากกว่าถ้าเป็นจังหวะตั้งเกมรับหรือเซตเกมจะยืนในระบบ สี่ สาม สาม แต่ถ้าทำเกมรุกเมื่อไหร่นะครับแบ็คขวาอย่างริสเจมจะเติมขึ้นสูงมากและระบบจะเปลี่ยนมายืนเป็นเหมือนกองหลังสามตัวแทนอย่างอะไรก็ตามมันเป็นการประเดิมที่ดูเหมือนจะ work แต่ถ้าว่าเอาจริงๆมันไม่ work ครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเชลซีทำได้เพียงแค่เจ๊ากับซาบวก หนึ่งหนึ่ง และลูกที่เสียประตูก็เป็นการโดนตัดบอลและถูกโต้กลับเร็วโดยช็อตที่เสียประตูนะครับผมทางขวาของริสเจมลงไม่ทันก่อนโนอาโอคาฟอร์ศูนย์หน้าของซาบวกยิงตีเสมอเข้าไปส่งผลให้การคุมทีมเชลซีนัดแรกของพอตเตอร์นะครับไม่ได้รับชัยชนะเท่ากับว่า ห้า นัดหลังสุดของสิงห์บลูชนะคู่แข่งไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นครับที่เหลือเจ๊าหนึ่งและแพ้อีก สอง นัดไปด้วยกันและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจสำหรับการคุมทีมเชลซีเกมแรกของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับนั่นคือตำแหน่งตัวจริงของโกเพราะว่าสมัยทูเคิลยังกุมบังเหียนนะครับในทวารเบอร์หนึ่งตกเป็นของเอดูอาร์เมนดี้ซึ่งจะได้เล่นทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนฟุตบอลถ้วยในประเทศนะครับจะเป็นหน้าที่ของเกป้าแต่ทว่าเกมที่เชลซีเปิดบ้านเจอกับซาบวกเมนดี้ได้รับบาดเจ็บทำให้เป็นโอกาสของเกปาได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ซึ่งเจ้าตัวนะครับไม่ได้สร้างความผิดพลาดใดๆยังมีช็อตเซฟไปเห็นมากมายถึงแม้จะจบแบบไม่ clean sheet แต่ลูกนั้นก็จนปัญญาจริงๆนี่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับว่าในช่วงที่เกปาได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองโชว์ฟอร์มดีขึ้นมาเขาจะได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังเมนดี้เองก็ยอมรับเลยครับว่ามีข้อผิดพลาดให้เห็นหลายรอบบวกกับมีเรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่คืบดังนั้นนะครับเรามารอดูกันว่าอนาคตของพอตเตอร์จะยังให้เมนดี้เป็นตัวจริงต่อไปหรือไม่ต่อให้สิงห์บลูเชลซีตอนนี้นะครับจะมีโอบาเมยองยืนเป็นหน้าเป้าแต่เหมือนว่าการจบสกอร์ของทีมก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมเกมรุกสร้างสรรค์ได้ก็จริงแต่พอถึงจังหวะสุดท้ายกลับไม่เฉียบขาดคนที่ทำประตูได้นะครับก็ยังคงต้องฝากผีฝากค่ายไว้กับราฮิมสเตอร์ลิงเหมือนเดิมโดยนับตั้งแต่ย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับเชลซีพี่แกซันโวให้ทีมไปแล้วสี่ประตูกลายเป็นดาวซันโวของทีมแบบเดี่ยวๆโดดๆเพราะว่าคนอื่นที่เหลือซัดไม่เกินหนึ่งลูกกันเลยอย่างตอนนี้นะครับเมสันเมาส์กำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นที่ยังกรูไม่กลับหาทางเข้าฝั่งไม่เจอนอกจากจะยิงประตูไม่ได้แล้วแอสซิสต์ยังทำไม่ได้อีกนับว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เชลซีฟอร์มตกลงไปจริงๆนะครับส่วนคนอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงในเกมรุกก็ไม่ได้อยู่ในช่วงพีคของตัวเองเหมือนกันโชคดีที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้นะครับเชลซีไม่มีโปรแกรมแข่งขัน คงเป็นเวลาอันเหมาะสมที่ให้นักเตะได้คิดทบทวน ซึมซับแผนการเล่นของพอตเตอร์ให้มากกว่านี้ เพราะว่าถ้าแนวรุกยังขาดความเฉียบคมบอกเลยครับว่าซีซั่นนี้มีปัญหาแน่ โดยเฉพาะการแย่งตำแหน่ง top four ส่วนการออกสตาร์ทสองนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากสำหรับเชลซีเพราะว่านัดแรกแพ้กับดินาโมซาเกร็บนัดนี้ยังมาเสมอกับซาบวกไปอีกทำให้พวกเขานะครับตอนนี้มีแค่หนึ่งแต้มหล่นไปรั้งบ๊วยของกลุ่มและยิ่งไปกว่านั้นนะครับสองนัดต่อจากนี้เชลซีต้องเจอกับ เอ ซี มิลานซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วในกลุ่มแต่ก็ยังโชคดีครับที่เชลซีจะได้เล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจากนั้นต้องบุกไปเยือนที่ซานซิโร่ในนัดหน้านั่นหมายความว่าเชลซีไม่มีข้อแม้อื่นนอกจากต้องเอาชนะปีศาจแดงดำให้ได้เพราะว่าถ้าหากไม่มีสามแต้มติดมือสักหนึ่งนัดบอกเลยครับว่าโอกาสตกรอบแรกสูงมากเป็นไปได้ว่าแฟนเชลซีอาจต้องตามไปดูบอลกับแฟนแมนยูนั่นคือรายการยูโรป้าลีกนั่นเองครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอิมนี้ยาวๆมากดเลยให้เราด้วยนะ